เกาะ Pulau Weh เกาะเหนือสุดของประเทศอินโดนีเซีย ที่นี่มีดียังไง มาเที่ยวไปด้วยกันค่ะ วันแรกเราออกเดินทางเช้าวันพฤหัส จุดหมายปลายทางที่เมืองบันดาอาเจะประเทศอินโดนีเซีย เราจะพักค้างคืนที่นี่กันก่อนหนึ่งคืนค่ะ วันรุ่งขึ้นข้ามไปเกาะด้วยเรือเฟอร์รี่สู่เกาะเวะ ถึงเกาะแล้วต้องนั่งรถไปต่อที่พักที่ Pulau Weh resort เช็คอินเสร็จก็เข้าห้องพักเก็บของ ห้องพักกับบรรยากาศสวยงาม เห็นแบบนี้หายเหนื่อยเลยไหมคะ Pulau Weh resort เป็นรีสอร์ทดำน้ำที่ดีที่สุด และอาหารอร่อย รับรองว่าถูกปากคนไทยเราชิมมาให้แล้ว อาหารค่ำอย่างเยอะ อาหารทะเลทั้งสดทั้งใหญ่สมกับอยู่เกาะ และที่สำคัญเป็นการอุดหนุนชาวประมงท้องถิ่นด้วยนะคะ ตกกลางคืน อย่าลืมหาเวลาไปนอนดูดาวที่สะพานเทียบเรือ รับรองว่าฟิน ใครไปตรงกับวันเกิด ทางโรงแรมมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะ วันรุ่งขึ้นเติมพลังด้วยมื้อเช้า เตรียมไปดำน้ำกันค่ะ เราจะเช็ค dive กันก่อนที่ House Leaf เมื่อคนพร้อมอุปกรณ์พร้อม ก็ได้เวลาลงเรือไปดำน้ำตามโปรแกรม เราจะได้ดำน้ำวันละ 2-3 dive ค่ะ ระหว่างทาง ถ้าโชคดี คุณอาจได้เจอกับฝูงปลาโลมามาว่ายน้ำเล่นข้างเรือ ที่จุดดำน้ำตื้นที่นี่ มีฝูงปลาขี้ตังเบ็ดฟ้าเป็นร้อยย้ำว่าเป็นร้อยๆ ส่วนจุดดำน้ำลึกต้องมาลุ้นกระเบนนกกับฝูงปลากลางน้ำขนาดใหญ่อย่างกระมงตาโต ใครอยากเจอฝูงกระเบนปีศาจแนะนำให้มาช่วงน้ำเย็นอย่างเดือนพฤศจิกาถึงมีนานะคะ นอกจากนี้แนวปะการังที่นี่ก็สุดอลังการ เช่น ซีฟานการ์เด้นที่เกาะลูเบีย ป่ากระรังจิ๋วส้มที่เจอได้เรื่อยๆ ปลาผีเสื้อหลากหลายชนิดที่ไม่เจอในทะเลไทย อันนี้ปลาสร้อยหนุกขาวแตงไทยมีเพียบ ใครชอบปลากบมีให้ดูที่ House Leaf เลยจ้า ส่วนสายคลำนูดี้ก็มีให้ชมตามอัธยาศัยและพลังสายตา ดำน้ำเหนื่อยแล้ว ตื่นมาเจอบรรยากาศยามเช้าแบบนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะตื่นเช้ามารับวันใหม่ค่ะ
อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสบรรยากาศติดเกาะแบบนี้จังค่ะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงดั้นด้นมาถึงที่นี่